นิ่งดิ
เอาละครับ
ระวังเบอร์ 11 ระวังเบอร์ 11
น้องโบครับผู้รักษาประตูมาที่ต้อยครับ
ไว้
ต้อยเจอกับน้ำ
ไปเลย ไปเลย
ดีนะครับ ไปไม่ได้เลยครับ
ส่งเข้ากลางเลย ส่งเข้าเลย
ต่อยขึ้นไป ต้อย จ่ายลูกนี้ขึ้นไป มีโอกาสครับ มีโอกาสยิงลูกนี้ โอ้โห ไปครับ ศูนย์หน้าตัวอันตรายของ โอ้โห ยังรับไม่ได้ครับ น้องน้อยครับผู้รักษาประตู ปฐมภูมิเตะยาวขึ้นมาทันที ไม่ผ่านครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไออีกครั้งหนึ่งครับ มาที่แก้ว แก้ว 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 เจอกับน้องว่าครับ แก้วว่าไงครับ แก้วเจอกับลูกนี้ว่าไงครับ แก้วอีกครั้งหนึ่ง เกียร์ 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 ต่อยปฐมภูมิ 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 เจอกับไอ ไอ ไอให้กับน้ำ น้ำว่าไงครับ เจอกับตัน
ตามมา ตามมา
น้ำ น้ำตัน น้ำตัน ตัน น้ำ น้ำตัน น้ำ น้ำเอีย ว่าไงครับ ตั้งป้อม โยนยาวขึ้นมา
จับ จับ จับ
ไม่ผ่าน จีว่าไงครับ ปฐมภูมิบันเทิงศิลป์ จีไปแล้วครับ จี จี โดนสกัดออกไป อาย โอ้โห ไปแล้วครับ จ่ายไปที่นี่ครับ ตัวเด่นนะครับของปฐมภูมิครับ ไปที่มิ้น มิ้นมาไม่เจอแล้วครับ ตัน วางไปที่น้องจีอีกครั้งหนึ่งครับ ศูนย์หน้าตัวอะไร จี จีจังไว้ครับ วางลูกนี้มาเจอ เจอมิ้น โอ้โห อาจารย์
ห้ามเกินครึ่งสนาม
เดี๋ยว เปลี่ยน มิ้น เปลี่ยน มิ้น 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 มิ้น
วางยาวมา โดนสกัดได้ครับ เอาน้องเยา เยาอาศัยความใหญ่ต้อยครับ ความคล่อง ไปที่ไออีกครั้งหนึ่ง ไอน้ำแล้วนั้น
ว่านะ
ตัน ตัน
เตะยาวทันที เตะออกไปก่อนครับ สู้กันขยเยกขยเยกนะครับ
ผมยังเขาใหญ่แล้วเขากลัวมัน
โอ้
ที่ 1 สาย A ส่วนที่ 2 สาย B นี่ก็เป็นใครไม่ได้นะครับ เป็นบริหารนะครับ เป็นบริหาร ส่วนรอบรองชนะเลิศอีก ผู้หญิงนะครับ
เรามีโอกาสยิงเยอะ เห็นไหม ทุกคนมองเหมือนกัน ยิงยาวไปก่อน เตะแก้ว
ที่ 2 สาย A นะครับ เจอที่ 1 สาย B ที่ 1 สาย B ก็จะเป็นนางสาวขาใหญ่ตึกหญิงนะครับ ในวันที่ 25 นะครับ สองคู่ ส่วนทีมชายนะครับ ทีมชาย
พี่แก้ว
วันที่ 26 ครับ ก็จะต่อเนื่องครับที่ 1 สาย A นะครับ ที่ 1 สาย A มาดูนะครับว่า ER จะมีสิทธิ์
หัวคืออะไร
โดยหมายเลข 8 ครับของไปเลย ขึ้นไปเลย มาที่ไม่เบาครับ หมอป๊อปครับ สวยงามเหลือเกิน ว่าไงครับบอล ดูครับ ยิงลูกนี้ น้อยยังรับไม่ได้ครับนี่แหละครับประมาณไม่ได้ครับสลับคุณ300นะครับถ้ายิงได้อีกได้อีกนะครับ300จะเป็น600ทันที ปฐมภูมิยิงได้ครับมาสักอัดฉีดไปลูกละ300นะครับ มาทันทีครับไม่ผ่านครับเชียร์ยังจับไม่ได้ว่าไงครับเชียร์ ลูกนี้เตะมาปุ๊บเตะปั๊บปั๊บไปครับ ติว่าไงครับติ ยังเลี้ยงบอลมา ครั้งหนึ่งครับไปที่ไอ อีอาร์ครับหมายเลข9ยังคืนบอลไม่ได้ครับเลี้ยงบอลเข้ามากว้างลูกนี้ขอยิงทันทีลูกนี้โกยังไม่ผ่านครับลูกนี้โอ้โห เตะไม่ตรงนะครับ วางยาวมาครับน้องมาให้กับน้ำครับศูนย์หน้าของ ทุ่มเร็วทันทีลูกนี้นี่ครับพี่อีทโอ้ทุ่มสุดยอดครับ เก็บหัวแต่มือนี่ ลุกเร็วลุกเร็วพี่อีทลุกเร็ว น้องนับตัวไปพี่อีทอีกครั้งหนึ่งครับ เตะออกมาว่าไงครับ อยากบ้องดูลูก ไปหลบไปเตะลูกนี้ลุกขึ้นมา ว่าไงครับ เตะยาวขึ้นมาทันทีลูกนี้ขึ้นไปหลุดไม่หลุดครับ โอ้ หมดสุดยอดทั้งสองทีมครับเล่นกันสนุกตื่นเต้นแล้วใจนะครับ เสมอกันไปครับ2-2
จ่ายก่อน300
ปฐมภูมิก็ได้
ไปเจ็ด